สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้เห็นหน้าเกมอย่างนี้เพื่อนๆก็ต้องคิดแล้วว่าผมต้องมาทดสอบในเรื่องของ gaming หรือว่ากราฟิกการ์ด นะฮะแน่นอนวันนี้มี 2 ส่วน เราไม่เชิงทดสอบ gaming แต่วันนี้ได้มาทดสอบในเรื่องของกราฟิกการ์ด จากหลายๆคนนะที่เคยมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทดสอบ GTX 780 ในช่วงที่เขาออกมาใหม่ๆกับเกม Battlefield 3 ซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่า ลองมาทดสอบ Battlefield 4 ไหมพี่อะไรอย่างนี้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มี GeForce GTX 750 รวมถึง 750 Ti มาแล้ว แต่ว่า เรายังอยู่ในขั้นตอนการรอนะฮะสินค้าจะมาถึงเรานะฮะเราก็หยิบเจ้า GeForce GTX 780 นะครับมาทำการทดสอบ Battlefield 4 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะฮะซึ่งก่อนเราจะไปทดสอบนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเซตของ gaming จาก Corsair ริงมา 1 เซตนะฮะซึ่งจะมีหูฟังด้วยอีกชุดหนึ่งแต่ว่าพอดีเราไม่ได้หยิบมาด้วยนะฮะเราต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ครับตัวคีย์บอร์ดจะเป็นตัว Corsair Raptor K50 นะฮะและตัวนี้เมาส์ จะเป็นตัว Raptor M40 นะครับและนี่ Vengeance MM 200 นะฮะ นี่แผ่นรองเมาส์นะแผ่นรองเมาส์ลืมบอก นี่ฮะเรามาอยู่หน้า GPU Z นะครับก็ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ LEADTEK นะฮะ ชื่อรุ่นนี่ก็จะบอกเลยว่า NVIDIA GeForce GTX 780 นะครับตัวนี้เป็น GPU ในรหัส GK 110 นะฮะ ก็นี่ฮะ Core Clock GPU Clock ก็อยู่ที่ 876 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ทดสอบในส่วนของเกมกันดีกว่าตอนนี้เราได้เปิดโปรแกรมFraps นะครับเพื่อเช็คในส่วนของค่า frame rate ไปด้วย นี่ฮะในส่วนของค่า option ต่างๆนะฮะก็จะปรับประมาณนี้นะฮะ Full Screen นะครับ 1080 วิดีโอเป็น Ultra หมดนะครับ นี่ โอเค เราเซฟ ไปเล่นกันดีกว่าไปยิงกันดีกว่า เดี๋ยว อันนี้เราเพิ่งเล่นเลยนะเพิ่งเล่นกันสดๆเลย นะครับ ว้ายปืนไม่มี โอเค คือตอนนี้เท่าที่ลองขยับดูอ่ะคือยังไม่เล่นอะไรมากเลยแต่แบบมันก็ลื่นนะไม่มีกระตุกไม่มีการหน่วงเลย นะครับ เดี๋ยว คือคุณจะให้ผมยิงได้ยังได้ละ นี่ ลื่นนี่นะ ก็โอ้โหมันลื่นอยู่แล้วล่ะระดับ 780 แต่ว่าเรามาให้ดูภาพกับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ 70 กว่า 80 แล้ว ไม่โดนเลยอะ มือไม่นิ่งอะ ตอนนี้ก็ frame rate ตกมาที่ 60 กว่านะครับ ก็อย่างที่ดูตอนนี้คือเรายังไม่ได้ออกไปบู๊อะไรมากมายนะ ถ้าแบบออกไปฉากกว้างๆนี้เราต้องมาดูอีกทีว่าภาพจะเป็นยังไงกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันก็มีอีกหลายเกมนะฮะที่ออกมาใหม่ๆแล้วก็ใช้กราฟิกสูงๆนะฮะ ซึ่งก็ต้องรออีกนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะจัดมาให้ดูกัน นะครับเอ๊ะแต่ยากตายเย็นจังหรือยิงไม่โดนเนี่ย หัวไป นะฮะ ก็ลักษณะการเล่นก็ลื่นเลยนะ แต่ frame rate อะถ้าพูดจริงๆถ้าการเล่นจริงๆนะครับยังมากกว่า60ก็ถือว่า โอเคนะลื่นเพราะว่ามันระดับสายตาเราอยู่ที่60นะฮะ โอเค ไปไหนไปไหน ตายยากตายเย็นจังเลย โอเคเคลียร์เพื่อนมาแล้ว ทำอะไร รับเพื่อนเหรอไม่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  โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ เอาละฮะตอนนี้เรามาฉากหนึ่งที่เราจะต้องไปลุยต่อตอนนี้เขาบอกให้กด Q ให้เพื่อนยิงนะฮะ คือภาคนี้แปลกๆนะจะยิงเองก็ไม่ได้มีกดปุ่มให้เพื่อนช่วยยิงด้วย เอาละ เราจะไม่อยู่เฉยเราเป็นพวกชอบบู๊ แก๊งบู๊แก๊งลุย ตายช่วยกูด้วย โอ้โห ขนาดตอนนี้บู๊เยอะๆ frame rate ตอนนี้ frame rate พุ่งไป100 กว่าเลยเนี่ย เดี๋ยวเราลองออกไปดูกัน ออกไปดูอย่างใจเย็นนะฮะเขายิงกันต่อหน้าต่อตาเราก็ยังเดินเออระเหอ โอ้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  ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่เอาเอาอีกได้ไหม เอาอีกเอาอีก อันเดียวไม่เคยพอ เราสายโหด ยิงติดอันไม่กี่อันก็ติดแล้ว นี่ <laughs> มันกินของเก่าคืน วางต่อหน้าเพื่อนด้วยมันไส้มัน นะหนึ่งสองตุ่ม มันรอดอ่ะมันรอดได้ไงอ่ะ โอเคเราไปลุยต่อกันเพื่อนๆนี่ฮะอย่างเมื่อกี้ฮะ frame rate ตอนระเบิดนะครับล่วงไปเหลือ50เนี่ยตอนนี้59แต่ก็ยังไม่มีผลเลยนะก็ยังเล่นได้ปกติ ห้ามทำไมให้ใช้อะไร อ๋อ นะครับ โอเค ดูฉากสวยเหมือนกันนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ ไปหาซื้อมาซะ เพราะเราก็ นะ พอเกมมันสนุกเราก็ต้องซื้อของแท้มาเล่นใช่ไหมล่ะ นี่ โอเค ปืนไม่ได้ใช้อะไร นี่นะฮะ เขาห้ามยิงเราก็ยิงนะ เราหมั่นไส้มาก เราไปเงียบๆไม่เคยเป็นนะพูดจริง อะไร อะไรนี่ตายไปอีกหนึ่ง นี่นะฮะ frame rate ตอนนี้เมื่อกี้นะ50กว่าลงมาตอนนี้ขึ้นเป็น80แล้ว นะฮะ โอเค เอ๊ะอยู่ไหนกันนี่ คือภาพก็ยังคงสมจริงอยู่นะ แต่มีข่าวมาว่า Battlefield จะออกใหม่อีกแล้ว รวมถึง Call of Duty ด้วยนะฮะ ก็โหเกมแนวยิงกันอีกแล้ว ภาพสวยๆ มากันจะออกช่วงปีหน้าก็คือปีนี้แหละ กลางๆปี เอาละฮะ ในส่วนของการเซตแบบ medium หรือว่า low นะฮะ เราคงไม่ต้องไปเซตนะฮะ เพราะว่าระดับ Ultra เมื่อกี้ถือว่าเราเล่นได้แล้ว ก็ถือเป็นการ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า โอเค Ultra เล่นได้แน่นอน และในส่วนของบางช็อตอย่างเมื่อกี้ ที่เราไปเล่นบางฉากที่เจอพวกเอฟเฟกต์นะฮะหนักๆขึ้นนิดหน่อยนะฮะ รู้สึกว่า frame rate จะตกมาเหลือประมาณ 50 ต้นๆ แต่ว่าการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเอะใจสะดุดให้ผมรู้สึกว่ามันกระตุกเลยนะฮะ ก็ถือเป็นเทปพิเศษอีกเทปหนึ่งนะครับ ที่เราเอามาตอกย้ำความ ชัดเจนนะฮะในส่วนของ GeForce GTX 780 ว่าเราสามารถเล่นเกมระดับสายโหดได้อย่างแน่นอน ซึ่งเทปนี้นะฮะจะเป็นเทปที่มาประเดิมไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะหยิบเจ้า GeForce GTX 750 กับ 750 Ti นะฮะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอสินค้าอยู่นะครับ จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเกม Battlefield 4 นะฮะ หรืออาจจะเป็นเกมอื่นเกมใหม่ๆนะฮะ มาทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอน เอาละสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ